สบายดีปะลุง <coughs> พอๆกับซ่องปะลุงปะลุงเอ้ย ตอนนี้ก็ ตลาดปะลุงเอ้ย เข้ามาตลาดนำลุงปะลุงเอ้ย ซื้อ หยังก็มาลุ้น นำกันปะลุงเอ้ย
ซื้อของเฮ็ดเวียก
ฮ้านประจำปะลุงเอ้ย
บ่มีเงินสดให้ ไปเปิดบัญชีมา ส่ง QR code มา เดี๋ยวสิโอนให้
แก้วเกิน
มีสแกนว่า สแกนจ่ายบ่ได้บ่
ส่ง QR code มา
คนละครึ่ง
มีหลายหลายงามๆ
อ๋อ
ของเก่ามา ตอนทางลุม 40,000 เอาเลยนะคะ
หมึกว่าใหญ่ปะลุงเอ้ย
เอาทางใต้ ตัวมันขี้ลายนั่น ถุงแสน ถุง 6,000 กีบ โลนึงเนาะ มี 2 โล เอาหอยซอยเฮาเด้อ หอยเด้อ หอยเด้อ
ยาละ
90,000 กีบ
เนื้อ
หอยแซ่บ รับประกัน
ประมาณ 300 ปะลุงเอ้ย
โล 60,000 จ้า มีไข่ก็มี ตัวมีไข่อันนี้ก็มี ของเขามาใหม่ๆ จ้า
หอยคาง ตีนไก่
แบบคือนะ
อยู่ที่ตลาดปากซองปะลุงเอ้ย
หอย หอย หอย
อ๋อ โต คือลมแฮง ลมแฮงกะเด้อ
เอาหอยจักโล หอยน่ะ 3 โล
ยา
เอา 3 โลโล
มันคืองะ ยาแล้ว หอยคาง ปลาทูปะลุงเอ้ย ปลาหมึก ปาดจนล้น ล้นเกิน
แข็งเงือกๆ ยังสิว่าอ่อนอยู่
อ้าว 2 โล กะเดียว 2 โล
อีหยัง
ยังบ่ฮอด
ใช่ เสี่ยวซีโร่บ่คะ
เดินหน้า เดินหน้า มาว่า
อย่ามาว่าว่าสิ่งเดินหน้า สิ่งเขาสิเดินไปไสนี่
ขนาดนั้นมาเดินหน้า
เอายังอีกแน่
พอแล้ว
บ่ได้ อันนี้ของแพง มีแต่เขาว่าถังขยะ จะว่าขอทิ้งขยะแน่ โอ๊ย
เป็นเท่าไหร่
อันนี้ 90
ก็ 90 ประมาณ
ปลานิลคือบ่ได้ซื้อซอยจ้า
มีแต่เงินดอนพี่น้องเอ้ย
เงินดอน ใบทางกอกลุงเอ้ย หรือว่าใบ 500 กีบ ใบ 500 กีบลาวเนาะ เหมือน 500 บาทไทยลุงเอ้ย มื้อนี้ก็มาซื้อเครื่องซื้อของไปงานมื้ออื่นพุ่นเว้ย เกียมงานเวียกหน่อยหนึ่งนี่แหละ
โอ้ คือหนักไปเอง
โอ้ย 165,000 เพราะว่าอันนี้มัน 75 เนาะ 3 โล เขาบอกผิดเด้อ อันนี้มัน 75,000 3 โล ลด 25 75,000
35 75 165,000
เกือบของหกสาย
หอยคางอยู่ 3 โลลุงเอ้ย
165 บ่
โดย
165 เนื้อผัก จักเขาเจ้าเอิ้นหยังบ่จัก ขิง ข่า กระเทียม หมูยอ เส้นหยังบ่รู้
50
กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
เออ เขาจะเอาไปใส่
ขออนุญาตจับหน่อยเด้อ แตกปูของเรานี่ชิบหายแล้ว
ขายกับ
มันเล่นงามกระดอกลุงเอ้ย
เอาโลด
ข่า กะหล่ำ
เอานี่ในโต
ผักกาด ผักบุ้ง
กะหล่ำเอาโลด
ผักติ้วขาวลุงเอ้ย
มาเจาะลาวเนาะ
มะเขือคืน หอมรวมก็มีพุ่นลุงเอ้ย หอมรวมก็มี ตัวในมือลุงสิแม่นหอมรวมเนาะพุ่นเนาะ สิมีผักหอมป้อมนำ
ซื้อไปขนาดนั้นก็บ่ต้องกินหยังแล้ว บ่ได้เห็นหยัง บางทีมันมีเลยเนาะ
พริกดิบร้านละมาอยู่ลุง ก็บ่หลายปานใด เครื่องปรุงเลย คนก็สิบ่ค่อยเลาะหลายปานใดปะลุงเอ้ยเพราะว่าช่วงโควิดเนาะยามแลงก็บ่ปานใดปะลุงเอ้ยประมาณ 5-6 โมงพู้นแหละ
ต้องขาดตลาดมาจัง
ฮะ
พัฒนาคือสิหลายโล
มากับลุงมากับไอ้ต้ามื้อนี้ปะลุงเอ้ย
ใส่แมสป้องกันไว้
ใส่แมสหน่อยหนึ่งว่าซั่น
ใส่บ่เดียวได้มากับมัน
ป้องกันในขนาดแม่ค่ะก็ยังมาป้องกัน
ฮ่าๆๆๆ
พ่นจะขึ้นแล้วแหละ
<coughs> แฮ่งเป็นหวัดอยู่เดะนี่
ได้ไหม
คันคอว่าซั่นโอ้บรรยากาศมื้อนี้ปะลุงเอ้ยร้อนอุบเมาขนาดเป็นตาอยากไปนอนแช่ในน้ำเนาะ
บอกว่าแชมป์นั่นก็สอง
ว่าซะออด
สบายรถ
ต้องเตรียมพร้อมไว้ข้างในนะมันจั่งคักเนาะ
ฮะ
7,000
7,000
17,000หรือว่าประมาณ50 บาทปะลุงเอ้ยในตาบ่หนักบ่หาถือซอย
สบายมาก
สบายมากเลย
มาสองคือมันบ่มีกับจอดรถมัน
<coughs> ไปกันต่อปะลุงเอ้ยว่าสิไปซื้อหยังเนาะหรือว่าสิกลับเลยปะลุงเอ้ยพอโตเขาเจ้ามานั่งขายแม่บ่ลุงก็มานั่งขายนี่แหละปะลุงเอ้ยมื้อนั้นก็แต่ว่าบ่ได้ขาย
ปลาต้นไม้โขบ
ถามยังบ่ให้ของ
มาให้โขบเนาะ
ของแซ่บบ่วะ
แพะปะลุงเอ้ยฮ่าๆๆๆปาดแบบเลยหรือว่าแพะเนาะเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จมาแล้วมีแต่ไปเฮ็ดกินปะลุงเอ้ยคั่วมาแล้วนะว่าผิดมาเขาเจ้าคือถือปี
เสือมันตกเนาะ
ตัวนี้สูตรหยังนี่เนาะสูตรแกงหน่อไม้นะเนาะ
ได้มานอยู่บ่แม่
มาตามประทับ
นะโอ้มาซื้อเครื่องน้ำลุงเลยเคยเฮ็ดเวียกหน่อยหนึ่ง นั่งเบิ่งช่วงนี้โควิดมันยังบ่นะ
ยังพันจางเนาะ <laughs>
มาที่ถาไปยามหน้ามันจะขายดี
วันนี้เวลาตายปัง
โย่มาเข้ามาตลอดอยู่
เข้ามาอุดหนุนซอย คือสิเอาหลายพูดอยู่พุ่นเว้ย
ไอ้ที่ตลาด มันมักมีแต่งาน มันมีแต่งานบุญเลย
ไปอบแซ่บคักเป็นหยังบ่ลุงเอ้ย ก็ใกล้สิได้ถือเครื่องเปลี่ยนซอยตาแล้วบ่ลุงเอ้ย สิได้อำลาพาจากแล้ว ปลาหวานเนาะ มื้อนี้ขอลาลับลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่ลุงรับลุง เลือกกล้วยหอมต่อบ่ลุงเอ้ย มาได้เฮาถือก็ได้ ได้บ่ เบิ่งผลไม้ต่อบ่ลุงเอ้ย ซอยแม่ค้าเพิ่นว้าว ซอยแม่ค้าบ่ลุงเอ้ย บ่แม่นคนนั้นได้บ่ลุงเอ้ยซูมให้เบิ่ง
ได้เซ็ตกูรู้นะ
อ๋อ มะพร้าวตาไปบำรุงว่าซานฮ่าฮ่า
มาองุ่นก็ซื้อมาแล้ว
อ๋อต ยังบ่ทันได้ลาบ่ลุงเอ้ย ขาลาอีกเทื่อที่สองบ่ลุงเอ้ยเพราะว่า เมื่อกี้คิดว่าลุงสิกลับแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่
ซื้อมากไม่น้ำมีค่างาม มีค่าแล้วผ้าไปใส่ไฟ
พอแล้วถอดมา ผู้สาวสำน้อยนี่อายไปเลยนี่ความงาม
ถอดมามันก็อนาคอนด้าอะไรแล้ว
ฮ่าฮ่า
เท่าไหร่นะ บ่อันนี้นะเป็นอันนี้
มาซึม คำหวานพุ่นเลย
หมากละมุด
มากยัง
ละมุด
ละมุดพุ่นเลยหวานเลยเนาะ ส้มหวาน แอปเปิ้ลหวาน ขามหวานองุ่นหวาน ทุกอย่างหวานหมด
มันบ่าวอยู่
เอาบ่ตัวเฮงอยู่ตัวเฮง
ฮ่าฮ่าฮ่า มาให้เดี๋ยวมาให้ว่า
บ่พอแล้ว
อ๋อต ตาเริ่มเสียนั่นแล้วปรุง
ละมุนนะ
ไป จักสิเลือกหยังบ่ลุงเอ้ยหลายเกิน มีแต่เลือกเครื่องของเฮานั่นแหละ
โอ้ ซื้อน้อยเดียวเขาจะแถมให้
เท่าไหร่ก่อน
ไม่แล้วเนาะ
นอนจะเท
โอ้ย ว่าซั่น
จริงๆเลยเจ้าควายเจ้าไผ่
<laughs>
เราจำมือลูกค้ากับ
แม่
ไปเบิ่งงานต่อไปพุ่นลุง อ๋อรวมยอดแล้วพุ่นลุงเอ้ยหลายเติบ มื้อนี้สำลาพระจากอีหลีแล้วพุ่นลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รับชมช่องบ่ลุงเด้อ